สี่สิ่งที่คุณต้องทำหากต้องการสำเร็จในการทำการตลาดเครือข่าย และสร้างรายได้แบบหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุด หรือที่เรียกว่ารายได้แบบ Passive Income สี่สิ่งที่ว่านั้นคืออะไรมาหาคำตอบกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครูผิงสาลินีโชตินะคะ คลิปนี้เป็นบทที่สามแล้วเนาะบทก่อนหน้านี้ทุกท่านทราบกันมาอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรที่ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสี่สิ่งที่เราควรทำกันบ้างเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นทำการตลาดเครือข่ายได้อย่างถูกวิธีและมีรายได้แบบ Passive Income นั่นเองค่ะ เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะผิงขอยกตัวอย่างสมมุติว่าเรากำลังเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งนั่นคือเป้าหมายสมมุติว่าเราอยู่ที่กรุงเทพแล้วกันและเรากำลังเดินทางไปที่เชียงใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปเชียงใหม่นั้นสี่สิ่งที่เราต้องทำมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง เข้าไปในรถและสตาร์ทรถ ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจได้เราก็ต้องสมัครเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัทที่เราเลือกเป็นยานพาหนะก่อนเท่านั้นจึงจะเริ่มต้นทำธุรกิจได้การเริ่มต้นแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกันค่ะอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยหรือบางบริษัทอาจจะมีหลักร้อยหลักพันหรืออาจจะมากกว่านี้ก็เป็นได้ค่ะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำข้อที่สอง คุณต้องคอยเติมเชื้อเพลิงค่ะคุณต้องคอยเติมเชื้อเพลิงเรื่อยๆให้กับรถที่คุณขับ เช่นเดียวกับธุรกิจการขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าก็คือการใช้สินค้านั่นเองต้องย้ำนะคะว่าคุณต้องใช้สินค้าด้วยตัวของตัวคุณเองและควรเป็นสินค้าที่มีการบริโภคหรือซื้อซ้ำเป็นประจำค่ะเพื่อให้เกิดความประทับใจและนำประสบการณ์และผลลัพธ์ที่ดีไปถ่ายทอดให้กับองค์กรได้บริษัท เอ็ม แอล เอ็ม โดยส่วนมากจะผลิตสินค้าในกลุ่มนี้ออกมาจำหน่ายและมักมีคุณภาพที่สูงกว่าสินค้าทั่วไปที่วางขายตามร้านขายปลีกเพราะบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม จะนำงบที่ใช้ในการโฆษณามาพัฒนาสินค้าในกลุ่มนี้ให้มีคุณภาพสูงแทนนั่นเอง สาม สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือการเข้าเกียร์สูง เพราะไม่มีใครสามารถอยู่ในเกียร์สูงได้ทันทีตั้งแต่สตาร์ทรถ ทุกคนจะต้องเริ่มสตาร์ทรถอยู่ที่เกียร์ว่างและรถจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนหากคุณไม่ออกจากเกียร์ว่างการเข้าเกียร์ก็เปรียบเสมือนการอุปถัมภ์องค์กรนั่นเองค่ะ เมื่อคุณอุปถัมภ์องค์กรคนที่หนึ่งเข้ามาเท่ากับว่าเรากำลังอยู่ในเกียร์ที่หนึ่งแล้ว และเราควรอยู่ในเกียร์ที่หนึ่งจำนวนห้าครั้งกับคนจริงจัง หลังจากนั้นเราก็สอนห้าคนจริงจังของเรานี่แหละค่ะให้เข้าเกียร์ได้เหมือนกันกับเราโดยเริ่มจากการสอนให้พวกเขาเข้าเกียร์หนึ่งให้ได้และให้อยู่ในเกียร์ที่หนึ่งจำนวนห้าครั้งเหมือนกันกับเรา ก็จะผลักให้เราอยู่ที่เกียร์สองหลังจากนั้นเราก็สอนห้าคนจริงจังของเราให้สอนห้าคนจริงจังของเขาเข้าเกียร์หนึ่งให้ได้ห้าครั้ง คนจริงจังของเราก็จะอยู่ที่เกียร์สอง และผลักให้เราอยู่ที่เกียร์สาม ซึ่งตอนนี้เรามีองค์กรเกิดใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ และเราก็ช่วย ห้า คนจริงจังของเราให้อยู่ในเกียร์สามให้ได้ เราก็จะอยู่ในเกียร์สี่ สังเกตไหมคะว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยขับได้อย่างนุ่มนวลวิ่งสบายและใช้พลังงานน้อยอีกด้วย เมื่อองค์กรของเราอยู่ที่เกียร์สี่ เขาก็จะรู้สึกได้เหมือนกันกับเราค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องอยู่เกียร์สูงให้เร็วที่สุด และช่วยเหลือ ห้า คนจริงจังของเราให้อยู่ในเกียร์สูงด้วยเช่นกัน เมื่อ ห้า คนจริงจังของเราอยู่ในเกียร์สูงหรือเกียร์สี่แล้ว ก็จะส่งผลให้เราอยู่ในเกียร์ overdrive เรามองภาพง่ายๆ การเข้าเกียร์สูง ก็คือการที่เราอุปถัมภ์เป็น สอนเป็น ทำงานแบบสายลึกลงไป สาม ชั้นนั่นเองค่ะ สี่ แบ่งปันสินค้า จงแบ่งปันสินค้ากับคนที่กำลังเดินทางไปด้วยกันกับคุณ ให้เขาได้มีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับสินค้า ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิท มิตรสหาย หรือเพื่อนของคุณ เพื่อให้เขาเกิดความประทับใจกับสินค้า และมีโอกาสกลับมาซื้อซ้ำนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ คุณจะพบว่าตลอดบทฝึกสอน เทน Napkin อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง และ อี พี ที่สาม นี้ไม่มีแม้สักบทเลยนะคะ ที่เราบอกให้คุณออกไปขายของ แต่เพียงบอกว่าให้คุณเนี่ยออกไปแบ่งปันสินค้ากับญาติสนิท มิตรสหายกับเพื่อนของคุณ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณไม่รู้จักก็ตาม เพื่อให้พวกเขาได้ทดลองใช้สินค้า แต่ขอย้ำนะว่าไม่เกิน สิบ คนค่ะ เพราะหากมากกว่านี้เวลาของคุณก็จะหมดไปกับการแบ่งปันสินค้านั่นเอง และจุดหมายที่คุณกำลังจะไปล่ะ มันอาจจะล่าช้าหรือไปไม่ถึงเลยก็เป็นได้ค่ะ และถ้าหากว่าคุณสังเกตให้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หากคุณไม่ได้ทำข้อสี่เลย แต่คุณทำเพียงสามข้อแรก รถของคุณก็ยังสามารถไปถึงจุดหมายได้ เพราะฉะนั้นหยุดหาคนที่อยากขายและมองหาคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่ม โดยไม่ต้องออกไปทำงานทุกวันดีกว่าค่ะ ดังนั้นแล้วขอให้พวกคุณใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการเรียนรู้เรื่องราว เทน Napkin และทุกๆสิ่งเกี่ยวกับบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ที่คุณกำลังทำอยู่ เมื่อคุณเรียนรู้และเข้าใจทั้งหมดแล้ว คุณก็จะสามารถสอนบทฝึกสอนเหล่านี้ให้แก่คนอื่นได้ โดยที่จะมีผู้อุปถัมภ์ตัวจริงของคุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่และช่วยคุณอุปถัมภ์ห้าคนจริงจังชั้นแรกให้กับคุณ และเมื่อถึงตอนนั้นหากคุณมีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น หนึ่งแสน หรือ สองแสน หรือมากกว่านี้ คุณคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะคะ บางคนเข้ามาคิดว่าสมัครมาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย อย่าลืมนะคะว่าเกียร์ที่เราใช้คือเกียร์ธรรมดา เปรียบเสมือนในการทำธุรกิจ คุณก็ต้องลงมือทำก่อนในช่วงแรก และทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องด้วยผลลัพธ์ทางธุรกิจจึงจะเกิดนั่นเอง ดังนั้นแล้วสรุปเลยแล้วกันนะคะ สี่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่หนึ่งก็คือสมัครเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัทที่คุณเลือกนั่นเอง สิ่งที่สอง ใช้สินค้าด้วยตัวของคุณเอง สิ่งที่สามก็คืออุปถัมภ์เป็นสอนเป็น และสิ่งที่สี่แบ่งปันสินค้า และนี่ก็คือสี่สิ่งที่จะสร้างความสำเร็จ และรายได้แบบ Passive Income หยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดในการทำการตลาดเครือข่ายให้กับเราได้ค่ะ แล้วเราจะต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ทำไปถึงเมื่อไหร่ จึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำการตลาดเครือข่าย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบได้ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ กับการขุดให้ลึกถึงชั้นหินห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับวันนี้ผิงเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้าหากว่าท่านใดดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง หรือกดไลค์แฟนเพจเอาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดสาระดีๆ แบบนี้จากผิงนั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ